นี้เอ่อผมจะมาลงแนวทางเลขวันนี้ให้นะครับ วันที่เจ็ดนะครับวันนี้นะครับ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนสิบสอง สองพันหกสิบสี่นะ ผมก็จะมาลงแนวทางเอ่อเลขฮานอยแล้วก็หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้ แล้วก็เลขลาวสตาร์นะครับ ก่อนจะไปเอานะครับ ก่อนจะไปเอาแนวทางวันที่เจ็ดวันนี้นะ ก่อนจะเริ่มนะครับ ผมจะพาไปสรุปแนวทางวันที่หกก่อนว่าที่ผมให้ไปเลขเข้าไหมหรือไม่เข้านะครับไปไปสรุปกันก่อนเลยนะครับ สบายดีทุกท่านเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่ถูกหวยนะครับ ใครที่ไม่ถูกก็เสียดายด้วยนะครับ เมื่ออ่าเมื่อวานวันที่หกนะครับผมอ่ามามาเลยนะครับ ป่ะผมจะเริ่มสรุปที่ฮานอยก่อนเลยนะครับ สบายดีทุกท่านเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยอ่ะ ฮานอยวันที่หกได้ออกมาไปที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับอ่าสูตรเทียบนะครับทำออกมาได้ห้าตัวนะ ก็มีสี่มีสามมีสองมีหนึ่งมีศูนย์ <coughs> และทีนี้ ผมบอกว่าใครชอบสามตัวก็เอาสามตัวใครชอบสองตัวก็เอาสองตัวนะครับ แล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับ ทีนี้ผมบอกว่าให้จับหลักหกกับจับหลักสี่นะครับ เห็นไหมเลขสามตัวนะครับ จับหลักหกกับจับหลักสี่นะครับหกอะไรอะไรก็แล้วแต่สี่อะไรอะไรก็แล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับ สบายดีทุกท่านเลยนะครับ สบายดีทุกท่านเลย และทีนี้ อ่าฮานอยเวียดนามเมื่อวานนี้ให้เด่นแปดกับเจ็ดนะครับ ผมบอกว่าใครชอบแปดกับเจ็ดให้เอาไปรูดได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลขรูดครับ เอาเลขเด่นสองตัวนี้มาจับใส่เลขเรียงไม่มีแค่สี่ตัวครับสลับจับใส่เลย แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ครับ ใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่ครับ มี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สาม สี่ แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับ ปิ้นกลับด้วยนะครับ ผมส่งเข้าประกวดสี่หางเห็นไหมครับ มีแปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ แปด สาม สาม แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด นะครับ เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ปิ้นกลับด้วยนะครับ บนล่างนะครับ ทั้งสี่เวลา ใครชอบเวลาไหนก็ขอให้เฮงๆนะครับ ทีนี้ฮานอยเฉพาะกิจครับ เลขออก สี่ หก ห้า ครับ อ่าหกกับห้าของเราไม่มีเลยนะครับ มีแต่สี่นะครับ ก็จับหลักก็เข้าหลักสี่เต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าหกกับห้าไม่มีเนาะสองตัวล่างครับ เลขออกสี่ สองครับ เรามีแต่สี่ครับ เลขสองเราไม่มีหลุดไปครับ ทีนี้ฮานอยพิเศษครับ เลขออกแปด ห้า หนึ่งครับสองตัวล่างออกศูนย์ หกครับแปด ห้า หนึ่งก็จะเข้าไปส่วนตัวสองตัวบนนะครับ ใครซื้อแปด หนึ่งหรือหนึ่ง แปดนะครับ จับใส่กันเลยไม่จับใส่หลักห้านะครับ ก็จะได้สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดไปนะครับ ถามว่าเลขเข้าไหมเลขเข้านะครับ มีแปดกับมีหนึ่งนะครับ ตัวเด่นเรามาแล้วนะครับ ทีนี้เอ่อสองตัวล่างออกศูนย์ หกนะครับ เรามีแต่ศูนย์เลขหกเราไม่มีหลุดไปนะครับเอ่อฮานอยธรรมดานะครับ อันนี้ต้องขอขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับคนที่ถูกสามตัวโต๊ดหรือว่าสามตัวตรงนะครับ เลขออกเจ็ด แปด สี่ครับ เจ็ด แปด สี่นะครับ ก็จะเข้าไปใครซื้อใครซื้อแปด เจ็ดตามที่ผมเจาะจับให้นะครับ แล้วมาจับใส่หลักสี่เห็นไหมครับ จับใส่หลักสี่หรือจับใส่หลักหกนะครับ ก็จะได้สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดไปนะครับ ดีใจด้วยนะครับอ่าเข้าสามตัวเลยนะครับ มาดูในนี้ก็ได้เข้าสามตัวเลยนะครับแปดกับเจ็ดแล้วก็สี่นะครับ เข้าสามตัวเลยนะครับสองตัวล่างออกหนึ่ง แปดครับ เรียบร้อยครับแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ เข้าอีกนะครับ เข้าเต็มๆนะครับ ตัวเด่นของเรานะครับ เข้าเต็มๆนะ เห็นไหมอ่าฮานอย อ่า วี ไอ พี ครับเลขออกสี่หกสามครับสองตัวล่างออกแปดแปดครับสี่หกสามก็เข้าอีกนะครับผมใครซื้อสามสี่นะครับ ใครซื้อสามสี่หรือสี่สามนะครับในนี้ก็มีสี่สามสามสี่นะครับแล้วมาจับใส่หลักหกนะครับเห็นไหมครับจับหลักหกก็จะได้สามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดไปนะครับส่วนนี้นะครับเข้าสามตัวนะครับสองตัวล่างออกแปดแปดครับเลขเด่นเรามาเบิ้ลนะครับแปดออกออกแปดแปดนะครับเรียบร้อยนะครับเข้าไปนะครับดีใจด้วยนะครับกับคนที่จับถูกนะสุดยอดครับอาจารย์สุดยอดครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจด้วยนะครับกับคนที่ถูกสามตัวตรงหรือสามตัวโต๊ดเมื่อวานนี้นะครับ อ่าผมจะลง <clears throat> ผมจะสรุปหุ้นจีนให้ก่อนเลยนะครับแล้วก็หุ้นจีนจะออกแล้วนะครับหุ้นจีนออกสิบโมงครึ่งเนาะขณะนี้เวลาก็เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซื้อกันไม่ทันเนาะผมขอสรุปหุ้นจีนแล้วผมจะลงให้ใหม่เลยนะครับ <clears throat> อืมผมจะขอไปแบบเร็วๆเลยกันนะครับผมจะจะสรุปแบบเร็วๆนะครับอ่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่หกนะครับหุ้นจีนตอนเช้ากับตอนบ่ายมีสองเวลานะครับเวลานะครับสิบโมงสามสิบกับเวลาบ่ายสองนะครับผลเลขออกนะครับผมบอกว่าให้ให้เด่นเจ็ดตัวเดียวเลยให้รูดเจ็ดแต่ว่ามันมันไม่ออกนะครับมันออกมันอ่าไม่เข้านะครับผมผมก็เลยไม่ได้เขียนให้เนาะมันไม่เข้าเนาะมันไม่เข้านะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับทีนี้ดาวโจนส์ล่ะดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้วันที่หกนะครับผมจะเป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบนะครับวันที่เจ็ดจะเป็นเวลาตีสี่ห้านาทีนะครับผลเลขออกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าผมให้เด่นสองกับสามนะครับเห็นไหมครับเด่นสองกับสามผมบอกว่าให้เอาไปรูดรูดสองรูดไปกลับด้วยรูดสามรูดตรงๆไม่ต้องกลับแต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่นะครับทั้งสองเวลาเลยนะครับเที่ยงคืนกับตีสี่นะครับผมอ่าเมื่อคืนนี้นะได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเลขออกสองสี่สองครับผมจ่อจำให้พลาดไปนะครับ ใครใครเอาไปรูดก็จะได้สี่สองตัวกลับนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสองตัวล่างออกหกศูนย์นะครับหกศูนย์เราไม่มีนะครับหลุดไปเข้าแต่อันนี้ครับเข้าแต่บนนะครับ ทีนี้ เอ่อตีสี่ห้านาทีนะครับเลขออกหรือว่าตีสามห้านาทีนั่นแหละเนาะเขาเขาย้ายมาออกตีสี่ห้านาทีนะครับเลขออกเจ็ดศูนย์สามนะครับสองตัวล่างออกเก้าห้า เจ็ดศูนย์สามก็จะเข้าในส่วนนี้ครับ เจ็ดสามถามว่าเข้าไหมก็เข้านะครับมันออกหลักศูนย์หรือว่าใครไปจบใครไปจับศูนย์สามสามศูนย์ก็จะได้ไปอีกนะครับก็จะเข้าไปส่วนนี้อีกนะครับก็เข้าเลขเด่นของเราเหมือนเดิมนะดาวโจนส์ก็ไม่ธรรมดานะครับดาวโจนส์นะ <coughs> ทีนี้ลาวสตาร์ล่ะเมื่อวานนี้เข้าไหมลาวสตาร์ อ่ะลาวสตาร์เมื่อวานนี้นะครับวันที่หกนะครับลาวสตาร์นะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลาวสตาร์เมื่อวานนี้นะครับวันที่หกให้เด่นสองกับหนึ่งผมบอกว่าให้เอาไปรูดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขรูดแล้วเอาเอาตัวเด่นในนี้นะครับจับใส่เลขเรียงได้เลยครับผมจับใส่เลยสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ใครไม่ชอบตัวเด่นก็เลขเรียงจับใส่กันได้สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปดแล้วแต่พี่น้องชอบนะครับผมเจาะจับให้ตามนี้ผมบอกว่าใครชอบตามผมก็เอาตามผมใครไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยผลเลขออกเลขออกอะไรครับเลขออกแปดแปดเก้าครับ เรามีแต่แปดเลขเก้าเราไม่มีครับสามตัวบนหลุดไปนะครับสองตัวล่างออกสองห้าเต็มๆเลยนะครับ สอง ห้า ครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับ ดีใจด้วยนะกับคนที่จับถูกนะครับ เต็มๆเลยนะครับ ลาวสตาร์ก็ไม่ธรรมดานะครับ อ่า เข้าตัวเด่นของเรานะครับ อ่ะ สรุปแล้วนะครับ ผมก็จะพาไปเอา เอ่อ วันที่เจ็ดกันเลยเนาะ อ่ะ เริ่มที่ <coughs> จีนใกล้ปิดแล้วครับ โอเคครับ จีนใกล้ปิด เดี๋ยวผมจะลงให้เลยเนาะ โอเคนะครับ เอาหุ้นจีนก่อนเลยนะครับ หุ้นจีนวันที่เจ็ดนะครับ หุ้นจีนวันที่เจ็ดวันนี้นะครับ ให้รูดหกเลย รูดหกกับสองครับ รูดเลยนะครับ เอาไปรูดได้เลยนะครับ ใครที่ เอ่อ มันจะปิดเลยเนาะ เวลามันจะปิดเลยนะครับ อันนี้นะครับ แค่นี้แหละครับ เอาไปรูดได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะเน้นให้นะครับ หุ้นจีนนะ ถ้าเลขมันเข้ามันจะเข้าตรงๆนะครับผม แต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้เฮงครับ จะปิดแล้วเนาะ จะปิดแล้วอีกไม่กี่นาทีครับ เด่นหกกับสองนะครับ เด่นหกกับสองนะ หุ้นจีนตอนเช้ากับตอนบ่าย ตอนเช้าออกเวลาสิบโมงครึ่ง ตอนบ่ายออกประมาณบ่ายสองนะครับ ทีนี้ผมจะเจาะให้นิดหน่อยนะครับ หกห้าครับ หกเจ็ดครับ จดไว้เลยนะครับ จดไว้เลยนะครับ ใครที่กลัวไม่ทันเนาะ เดี๋ยวมันปิดแล้ว หกแปดครับ หกเก้าครับ แล้วก็สองครับ สองสาม สองสี่ครับ สองเจ็ดครับ สองเก้าครับ อ่า แคปหน้าจอแล้วไปนำไปได้เลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบตามที่ผมจอจำให้พี่น้องเอาไปรูดได้เลยนะครับ หุ้นจีนตอนเช้านะครับ ถ้าไม่ออกตอนเช้าก็ให้ต่อตอนบ่ายนะครับ ขอให้เฮงๆนะ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ <coughs> โอเคเนาะ โอเคเนาะ โอเคนะครับ ขอให้เฮงๆเด้อ สำหรับพี่น้องคนไทยหรือว่าพี่น้องที่อยากเล่นหวยหุ้นจีนนะครับผม เลขเข้าบ่อยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าหวยหุ้นจีนเข้า เข้าบ่อยมากนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับ อ่ะ และเรามาเอาฮานอยกันเลยนะครับ ฮานอยวันที่เจ็ดวันนี้นะครับ ผมออกตอนเย็นนะครับ ฮานอยก็มีเฉพาะกิจพิเศษธรรมดา วี ไอ พี นะครับ อ่า มาตามต่อนะครับ วันที่เจ็ดนะครับ เด่น เอ่อ วันที่เจ็ดวันนี้นะครับผม ฮานอยสี่รอบสี่เวลาสูตรเทียบนะครับ สูตรเทียบทำออกมาได้แค่สี่ตัวนะครับ ทำออกมาได้แค่สี่ตัวนะครับ แปด หก เจ็ด เก้า ครับ ใครชอบสามตัวเอาสามตัว ใครชอบสองตัวเอาสองตัวแล้วแต่พี่น้องชอบเลยนะครับ แต่ส่วนมากมันจะเข้าสองตัวนะ ส่วนมากมันจะเข้าสองตัวนะครับ ใครชอบเน้นเวลาไหนก็ขอให้เฮงๆเวลานั้นนะครับ ทีนี้จับหลักเลขสามตัวนะครับ จับหลักห้า จับหลักสามนะครับ ใครชอบห้าอะไรอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าสามอะไรอะไรก็แล้วแต่ ผมจะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเลขมันไม่เข้าสามตัวตรง มันจะออกสามตัวกลับได้หรือว่าสาม สามตัวโต๊ดนั่นแหละครับ เนาะ ทีนี้ให้เด่นครับเด่นสองกับหนึ่งนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับเด่นสองกับหนึ่งนะครับให้เอาไปรูดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขรูดนะครับผมจะคัดเลขเรียงมาให้และเราก็รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวเด่นตัวไหนเป็นตัวเรียงเราสลับจับใส่ได้ครับสอง หนึ่งครับสอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปดครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดครับใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่ครับสี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปดแล้วแต่พี่น้องชอบเลย ทีนี้เราจะมาดูสูตรเทียบเห็นไหมครับสูตรเทียบมีแปดมีหกมีเจ็ดนะครับ ตามนี้เลยนะครับเข้าสองตัวนี้นะครับ ก็บางทีมันก็สลับจับใส่ในนี้ก็ได้ใครชอบสูตรนี้ก็เอาสูตรนี้ใครชอบตัวนี้ก็เอาตัวนี้ครับตัวเด่นเราสำคัญอยู่แล้วนะครับ ผมเจาะจับให้สี่หางหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับใครชอบตามผมเอาตามผมใครไม่ชอบตามผมพี่น้องสามารถไปสลับจับใส่ได้ผมบอกผมย้ำว่าปิ้นกลับด้วยนะครับ <coughs> ถ้าเลขมันไม่ออกบนก็ออกล่างนะครับผมอย่าลืมจับหลักเลขสามตัวนะครับแม่นๆเลยนะครับเลขจับหลักของเรามาตลอดนะแม่นๆนะครับ ทั้งสี่เวลาขอให้เฮงๆนะเวียดนามวันนี้นะครับ เอ่อทีนี้หุ้นจีนหุ้นจีนเอาเลยเนาะทีนี้ลาวสตาร์ครับลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับ <coughs> ลาวสตาร์ออกเวลาสามโมงเย็นครึ่งนะครับสามโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ <coughs> วันนี้นะครับวันที่เจ็ดวันนี้นะครับลาวสตาร์จะให้เด่นครับ ให้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับลาวสตาร์นะเข้าดีเหมือนกันนะครับลาวสตาร์ เด่นศูนย์กับหนึ่งนะครับให้เอาไปรูดได้นะครับ เลขออกเวลาเดียวนะครับ ใครคิดว่าเลขเลขศูนย์กับเลขหนึ่งจะมาแท้จะมาจริงวันนี้ให้เอาไปรูดได้รูดไปกลับแต่ถ้าใครไม่ชอบรูดผมจะในคัดเลขเรียงให้แล้วครับผมได้ คัดเลขเรียงให้เลขเรียงผมทำออกมาได้สองครับ สามครับ ห้าครับ หกครับจับใส่ได้เลยครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกครับใครไม่ชอบเลขเด่นก็เลขเรียงจับใส่ครับสอง สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า สาม หก ห้า หกแล้วแต่พี่น้องชอบเลยปีนกลับด้วยนะครับบนล่างนะครับ ทีนี้ผมจะส่งเข้าประกวดครับผมชอบหนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า และหนึ่ง สองครับ อ่าลาวสตาร์วันนี้นะครับผมลาวสตาร์วันที่เจ็ดวันนี้ บนล่างเลยปีนกลับด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับอ่าขอให้เฮงๆครับ ก็ได้เอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มีทั้งฮานอยมีทั้งหุ้นจีนเช้าบ่ายนะครับแล้วก็ลาวสตาร์นะครับขอให้เฮงทุกท่านเลยที่เข้ามาดูไลฟ์สดหรือว่า ดูคลิปนี้ย้อนหลังก็ได้นะครับเข้ามาดูไลฟ์สดก็ ขอให้เฮงทุกท่านเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับคนใหม่นะสำหรับคนใหม่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามผลงานไว้ได้ได้เลยนะครับผมไลฟ์สดให้ทุกวันเลยเลขออกปุ๊บก็ทำเลขออกมาได้เลย แล้วก็ผมจะลงลาวพัฒนาให้เลยนะครับผมจะลงลาวพัฒนาให้เลยเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอคิดเลขแป๊บหนึ่งแล้วผมจะไลฟ์สดลาวพัฒนาต่อเลยนะครับ ก็ก่อนจะนำเลขผมไปซื้อวันนี้วันที่เจ็ดฟังคำเตือนนิดหน่อยนะครับคำเตือนเลขที่ให้ไปดูเป็นเพียงแนวทางนะครับเลขมีเข้ามันมันเข้าได้มันก็ต้องหลุดได้ มันหลุดได้มันก็ต้องเข้าได้แต่ว่าแนวทางที่ผมให้ไปทุกวันเนาะ หรือว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับก็ส่วนมากจะเข้ามากกว่าหลุดนั่นเองเนาะก็อยากให้พี่น้องช่วยกันติดตามผลงานผมไว้ตลอดนะครับขอขอบใจหลายๆครับสบายดีครับผม สบายดีครับ